อย่าเอาความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับความคิดของใครค่ะ คน100คนนะคะ มองเราไม่เหมือนกัน ชื่นชมเราไม่เหมือนกันค่ะ 80 คนเนี่ยอาจจะยอมรับเรา อีก 20 คนอาจจะไม่ยอมรับเราในสิ่งที่เราคิดก็ได้ ในสิ่งที่เราทำก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องของเขาค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรา แต่เราค่ะมักจะไปมองคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ไปแคร์คำพูดของเขา ไปแคร์สายตาของเขาที่มองเรา คนที่เขาไม่ได้ชื่นชอบในสิ่งที่เรากำลังทำ เขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับเรา สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเองต่างหากที่จะรู้ว่าเรามีความสุขหรือเปล่าในสิ่งที่เรากำลังทำ มันไม่เกี่ยวกับคนอื่น เราทำอะไรไปอาจจะไม่ถูกใจ 80 คน ไม่ถูกใจ 20 คน เราอาจจะทำอะไรไปแล้วถูกใจ 80 คน ไม่ถูกใจ 20 คน มันก็เป็นเรื่องของ 20 คนนั้น ไม่เกี่ยวกับเรา พวกเรานะคะ จะต้องคิดก่อนว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราทำ แต่เรากลับไปสนใจในสิ่งที่เขาคิดกับเราแบบไหน ไปโฟกัสกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ไม่ถูกใจเรา บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า ถ้าคุณไปโฟกัสแบบนี้เสียเวลาที่สุด ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ไม่ต้องไปรอการยอมรับจากคนอื่น ไม่ต้องรอไปขอคำชื่นชมจากใคร มีความสุขในรูปแบบของเราที่เราต้องการ ที่เราอยากจะเป็นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ชีวิตเราเป็นของเรา ทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วลุยให้เต็มที่ มีความสุขในสิ่งที่เราทำโดยไม่เดือดร้อนใคร แล้วก็ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญคืออย่าไปเบียดเบียนคนอื่น การไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็การไม่เบียดเบียนตัวเองเนี่ย อยากทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ อยากมีความสุขอะไรก็ทำไปเลย ทำให้มันเต็มที่ อย่ากัก เพราะคนที่ไม่ชอบทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี ต่อให้เราไปพยายามทำเพื่อเขา ให้เขาถูกใจ เขาก็ยังสามารถที่จะหาข้อผิดพลาดที่จะมาตำหนิคุณได้อยู่ดี ถ้าเรานะคะใช้แนวคิดนี้จิตใจเราจะโปร่งแล้วก็เป็นอิสระมากขึ้น ชีวิตเราก็จะมีอิสระมากด้วย เพราะเราสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองที่งดงามในแบบที่เราเป็นได้ในแบบของเรา ไม่ต้องไปสนเสียงวิจารณ์ของคนอื่นให้มาก ลุกขึ้นมารักตัวเอง แคร์ตัวเองให้มาก สุขอยู่ที่เราอย่าเอาไปผูกกับใครค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ